สวัสดีค่ะ ท่านที่เกิดปีระกา คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของคนโสดชาวปีระกาว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหมนะคะ ทำคลิปให้กับคนโสดโดยเฉพาะเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคลิปดวงความรักส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่คนที่เขามีคู่หรือมีคนรักคนคุยแล้ว ตรงนี้มาถึงคราวคนโสดกันบ้างนะคะ เอ่อ สำหรับชาวปีระกาให้นับตั้งแต่คุณนับแบบหลักสากลได้เลยนะ คุณคุณเกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมก็ให้ถือว่าเป็นปีระกาได้เลยนะคะ แต่ตรงนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะคะว่ามันเป็นดวงส่วนตัว เอ้ยขอโทษค่ะ มันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นมันจะไปถูกต้องตรงแม่นยำกับชาวปีระกาทุกคนเป็นไปไม่ได้ ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะคะ หรือถึงแม้ว่ามันจะตรงก็คงจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปถึงคำทำนายขอประชาสัมพันธ์นะคะว่าเกดรับทำนายดวงส่วนตัวและรับสอนทำนายไพ่ยิปซีแบบมีค่าครู สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยการ inbox เข้ามาที่ Facebook Fanpage Lukgadepayakorn หรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้นะคะ ลิงก์ของ Facebook กับ LINE ไอ ดี เกดแปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คำทำนายกันเลย ชาวปีระกาคุณช่วงครึ่งปีแรกนี้ดูคุณจะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากิน เอ่อ จิตใจคุณเนี่ยคุณก็อยากจะมีความรักนะ แต่ว่าคุณก็ คุณก็เลือกอะ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้อะ คือ ถ้ามีความรักไม่ดีไม่เอาดีกว่า เพราะว่าคุณก็สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง คุณสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ คุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เป็นผู้ชายที่มีงานมีการทำ แล้วก็อยู่ในช่วงระหว่างที่จะต้องสร้างเงินสร้างรายได้สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ คุณก็เลยอาจจะไม่ได้มองในเรื่องความรักเนี่ย ถ้าเกิดมาแล้วเป็นภาระเนี่ย คุณเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า คุณจะรู้สึกแบบนี้นะคะ เอ่อ ผู้หญิงก็เหมือนกัน คุณก็สามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ด้วยตัวเองได้ เลี้ยงตัวเองได้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ชายมา support อะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะมีใครสักคน คุณก็ขอเลือกที่ดีๆนะ ไม่ใช่ใครก็ได้ คือไม่ได้โหยหาความรักขนาดนั้นนะ ในช่วง ในช่วงเนี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็มีถามว่ามี มีโอกาสที่จะเจอใครไหม มันก็ดูมีโอกาสที่จะเจอบ้าง แต่ค่อนข้างน้อย หนึ่ง คือคุณไม่ค่อยได้มอง หรือไม่ค่อยได้มีเวลามอง มัวแต่ทำมาหากิน สอง คือไอ้คนที่เข้ามามันก็ไม่ถูกใจ ไม่ถูกสเปค ยังมีนู่นนี่นั่นให้ติ เนื่องจากคุณก็เลือกเยอะนะ แล้วก็ยังค่อนข้างจะจุกจิกในการที่จะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมามันก็เจออะไรหนักๆมา เจอความอึดอัดมา เจอความรักที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยปลอดโปร่งโล่งใจเท่าไหร่ ก็เลยต้องเลือกเยอะหน่อย ตรงนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างหนัก มันก็ทำให้ชาวปีระกาหลายๆคนเข็ดขยาด แล้วก็ถ้าจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนก็ขอให้มันแบบไม่ต้องไปเจ็บเหมือนครั้งเก่าอีกนะ ตรงนี้ก็เลยเหมือนผูกมัดตัวเองเอาไว้แบบแปด แปดดาบนะคะ คือผูกมัดตัวเองเอา เอาไว้กับหลักการอะไรบางอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ดีๆ ถ้าจะต้องไปเจอกับความรักแบบเจ็บๆอีก ขออยู่เป็นโสดดีกว่า ตรงนี้ อ่ะ พอภาพบอกว่าเราพร้อมที่จะเป็นโสดนะคะ แต่มันก็มีอีกใจหนึ่งก็มันก็เหงาๆเนาะ เออ พอวันหนึ่งที่เราเหนื่อยๆล้าๆนะคะ เราก็มัน มันก็ส่วนใหญ่เราใช้เวลาไปกับการทำงานสร้างเงินสร้างรายได้นี่แหละ แต่พอถึงวันที่เราเหนื่อยๆล้าๆเนี่ย มันก็รู้สึกเหมือนเหงาจับใจเหมือนกัน ขนาดบางทีเนี่ย เอ่อ เดินทางท่องเที่ยวไปกับครอบครัวเพื่อนฝูง ก็ยังแอบรู้สึกเหงานะ มีคนรายล้อมเยอะแยะ ก็ยังแอบรู้สึกเหงาอยู่เหมือนกัน อยากจะมีใครสักคนเหมือนกันแหละค่ะ เพียงแต่ว่าอันนั้นน่ะคือความรู้สึกลึกๆในใจแบบลึกสุดใจอะ แต่ว่าภายนอกคุณก็ดูเข้มแข็ง ดูแข็งแกร่งอยู่ ดูว่า ดูไม่ต้องให้ใครมาสงสารน่ะ ฉันอยู่ของฉันได้ แบบเนี้ยนะคะ เอิ่ม คนที่เข้ามา มันเหมือนมันมาแล้วก็มันมีปัญหานะ สมมุติว่าถ้ามันมีใคร โดยส่วนใหญ่แล้วมันมีคนเข้ามาแต่คุณไม่เอานะ คุณก็จะปัดออกไป แล้วท้ายที่สุดคุณก็จะอยู่กับครอบครัวพี่น้องญาติเพื่อนญาติ แล้วก็เพื่อนฝูงของคุณไป ใช้ชีวิตแบบนี้ไปนะ มันยัง มันยังเจอ ไม่เจอคนที่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าบางใครบางคนที่ชาวรากาบางคนที่เจอใคร ใครที่เขาอาจจะดูแบบเหมือนแบบผ่านด่าน ผ่านมาตรฐานอะไรบางอย่างของคุณเข้ามาได้ เข้ามาได้สักพักก็มีความรู้สึกว่ามันมีปัญหา เออ มันก็เหมือนมา มาแป๊บเดียวแล้วก็จบไปอยู่ดีนะคะ ยังไม่ค่อยที่จะหาอะไรดีๆได้ในช่วงความสัมพันธ์ อะไรดีๆหมายถึงความสัมพันธ์ในแบบของการพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักแบบหนุ่มสาว เรื่องราวของความรักแบบ เอ่อ คนรักนะคะ ยังมองไม่เห็นภาพนั้นในช่วงครึ่งปีแรกนี้ จะเป็นภาพของความสุขที่คุณได้รับจากครอบครัวของคุณเองมากกว่า ก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณมากกว่านะ ข้อดีของห้าไพ่นี้คือคุณมีเพื่อน คุณมีครอบครัวที่ดี ที่เขาพร้อมที่จะคอย support คุณนะคะ ข้อเสียคือคุณเลือกเยอะ คุณเจอกับประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับความรักมา มันทำให้คุณตั้งมาตรฐานเรื่องของคนรักคนใหม่เอาไว้ค่อนข้างสูงว่าถ้าจะต้องกลับไปเจอแบบเก่าจะไม่เอา มันก็เลยทำให้มันมีโอกาสที่จะมีความรักใหม่ๆได้ ได้ค่อนข้างน้อย แต่มีตั้งความหวังเอาไว้สูง ตั้ง ตั้งมาตรฐานเอาไว้สูง ตั้ง ตั้งมาตรฐานเอาไว้สูง แต่ว่าใจลึกๆก็อยากมีคนรักเหมือนกัน ก็แอบเหงาอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในรายเดือนนะว่ามกราจนถึงมิถุนายนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จริงๆภาพรวมก็พูดไปหมดแล้วเมื่อกี้แหละ มันก็คือเรื่องราวเมื่อกี้แหละ แต่จะมาซอยให้ในแต่ละเดือนว่าจะเกิดเรื่องประมาณไหนในช่วงเดือนไหน เริ่มเดือนแรกเลยมกราคมนี้ยังมองว่ายังเลือกเยอะอยู่นะคะ ยังดูยังดู สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ แล้วก็ไม่เลือกด้วย ไม่เลือกใคร ใครเข้ามาก็ไม่เลือก ยังไม่ดีพอ ไม่ถูกใจ ไม่ถูกสเปค ไม่เอา ไม่คุย ไม่เปิด ประมาณนี้นะคะ แล้วพอกุมภาพันธ์เดือนนี้มีความเหงา ไม่แน่ใจจะเป็นอิทธิพลของวันวาเลนไทน์หรือเปล่า รู้สึกเหงา รู้สึกโหยหาความรัก รู้สึกนึกถึงความรักเก่าๆ รู้สึกนึกเสียดายของใครบางคนที่เราปล่อยให้เขาผ่านไป หรือว่านึกเสียดายใครบางคนที่เราเคยไม่เอาแล้วเรา เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราเราลองคบเขาดูมันอาจจะดีไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความเหงาเข้ามาทักทายในหัวใจของคุณในช่วงกุมภาพันธ์ช่วงเดือนแห่งความรักนะคะ เออ มีนาคมรู้สึกว่ามันมีโอกาสดีๆนะ ที่คุณจะได้พบเจอกับใครบางคนใหม่ๆนะ เป็นคนใหม่ๆที่ได้เจอ อาจจะเจอจากการ น่าจะส่วนใหญ่ก็จากการทำมาหากินของคุณนี่แหละ เพราะว่าหน้าไพ่ตัวตนของคุณไพ่หลักเลยคือการมุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากิน ก็ในรูปแบบไหนก็ตามอ่ะ เจอจากการทำงาน การทำมาหากิน การสร้างเงินสร้างรายได้ของคุณเนี่ย ก็ได้เจอเจอนะคะ ใครบางคนที่ทำให้รู้สึกดี เออ อาจจะได้คุยกันบ้าง ได้สาน สานสัมพันธ์กันในระดับหนึ่ง แบบจากคนรู้จักเปลี่ยนมาเป็นเพื่อน หรือเปลี่ยนมาเป็น พี่เป็นน้องอะไรเงี้ยนะคะ แต่พอเดือนเมษายนมันดูเหมือนไปต่อไม่ค่อยได้นะ ดูมีปัญหา ดู เอ่อ พอรู้จักกันมากขึ้น พอสนิทกันมากขึ้น ดูไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ ดูหลายสิ่งหลายอย่าง ค่อนข้างจะไปกันคนละทาง ความคิดเห็นเอ่ย ทัศนคติเอ่ย อะไรหลายๆอย่าง มัน มันยังไม่ใช่ ก็เลย จบกันไปดีกว่า ไม่ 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 ไม่สานต่อนะคะ แล้วก็มาจบกัน เอ่อ มาต่อด้วยเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นเดือนที่เราเดินถอยหลังออกมา เรา มันเหมือนเริ่มแป๊บเดียวจบแล้ว <laughs> เริ่มมีนาคมจบเมษายน ไม่ทันจะเริ่มด้วยซ้ำนะคะ มีนาคมนี่แค่แบบทำความรู้จักเมษายน converge กันซะแล้ว เดินหันหลังให้กันซะแล้ว พฤษภาคมก็อยู่ในช่วงของการทำใจว่าเออ มันก็ผ่านไปละ ผ่านไปละอีกคนหนึ่งนะคะ คุณก็พยายามที่จะปล่อยวาง พยายามที่จะ เอ่อ อยู่ พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ พยายามจะปลงอะค่ะ นะ กับพอ แล้วก็พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แล้วก็ พอมาเดือนมิถุนายน คุณก็จะหันมาเห็นว่าจริงๆแล้วรอบข้างของคุณเนี่ย มัน มันไม่ได้แย่นะ แค่คุณไม่มีคนรักเท่านั้นเอง แต่ว่าคุณมีความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าไพ่จบมันก็เป็นไพ่ที่สวย คือไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่นี้ถ้ามันมากับไพ่คู่รักสวยๆ มันก็จะตอบว่ามันมีความรักที่ดี แต่พอมันไม่มีไพ่ความรักคู่รักสวยๆขึ้น ก็เลยมองว่ามันน่าจะมาในรูปแบบของคุณได้ค้นพบว่าเออ จริงๆชีวิตคุณมีความสุขกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของคุณ กับเพื่อนๆ เพื่อนฝูงของคุณ แค่นี้คุณก็ แล้วคุณ คุณก็มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง การเงินคุณก็สามารถที่จะหาได้ด้วยความสามารถ คุณ คุณมีความสามารถอ่ะ มันเป็นไพ่ของคนมีความสามารถขึ้นในช่วง หก เดือนนี้ คุณจะเก่งในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ ก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการหาเงิน และไม่ต้องห่วงในเรื่องของการงาน คุณมีข้อดีในเรื่องสองอย่างเนี้ยนะคะ ที่มันอาจจะมีช่วงหนึ่ง โดยเฉพาะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่คุณไม่ได้ไปมองมันอ่ะ คุณมัวแต่ไปมองในสิ่งที่คุณขาด คุณก็จะรู้สึกโหยหา แต่พอมาเดือนมิถุนายนมันดูเหมือนว่าคุณเริ่มปลง มันผ่านการปลงมาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ เรื่องราวมันต่อกันเลยนะ มันมีเดือนกุมภาพันธ์ที่รู้สึกโหยหา รู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะ เนี่ยคือสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ห้าเหรียญนะ แต่คุณก็มาอยู่ข้างนอกแล้วก็เดิน เดินออกไปเหมือนแบบจับต้องไม่ได้ ไม่ได้ไปเอามันมาครอบครองนะคะ พอเดือนพฤษภาคมก็เป็นหกดาบ คือเริ่มปลง เริ่มปล่อยวางนะ แล้วก็เริ่มหันมามองในสิ่งที่ตัวเองมี เริ่ม appreciate กับกับสิ่งที่ตัวเองมี และพอเดือนมิถุนายนก็จบสวยด้วยไพ่ที่เราก็มีความสุขได้นี่ ถึงแม้เราจะไม่ได้มีคนรัก มีคนคุย แต่เราก็มีครอบครัว มีพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ ก็ดูมีความมั่นคง มีความอบอุ่นในชีวิตดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอสรุปเลยละกันว่าความรักในแบบหนุ่มสาว มัน เอ่อ ความรักในแบบ คนรักผู้หญิงผู้ชายรักกันหรืออะไรเงี้ย มันมีมันก็ดี แต่ถ้าไม่มีให้มองไปทางด้านอื่นในชีวิตคุณยังมีอะไรดีๆอยู่นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ชาวปีระกามีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการค่ะ สำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ